สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผมบอยคลองสี่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมีพระมาให้ชมนะครับผมเป็นพระกริ่งสวนเต่าของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามนะครับผม มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูว่าเก๊แท้เป็นอย่างไรนะครับผมและพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่แตกต่างกันยังไงนะครับผมและราคาเล่นหากันปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ องค์แรกนี้นะครับผมก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์แรกองค์ที่สองนี้ ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผมนี่ครับ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับขั้นแรกเลยง่ายๆเลยนะครับก็ขนาดก็จะแตกต่างกันนะครับผมองค์แรกเนี้ยพิมพ์ใหญ่ก็จะมีความใหญ่กว่าส่วนอีกองค์หนึ่งก็ จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผมอ่า นี่นะครับก็อันเนี้ยทำไมผิวพรรณวรรณะแตกต่างกันนะครับผมก็อยู่ที่การเก็บรักษานะครับผมอ่านี่นะครับอันนี้เขาก็ออกผิวหิ่งๆนะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นผิวน้ำทองนะครับผมก็อยู่ที่คนชอบว่าชอบผิวแบบไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการดูองค์แรกเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ วิธีการดูนะครับหนึ่งเลยนะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับจดจำพิมพ์หน้า และหลังให้แม่นๆนะครับผมและ เราก็มาดูที่ก้นนะครับอ่า จดจำจดจำก้นนะครับว่ารอยตะไบนะครับเขาจะเป็นแบบไหน นี่นะครับรอย รอยตะไบก้นเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดูนะครับสักครู่นะ นี่นะครับจำเบอร์ตะไบก้นให้แม่นๆนะครับ นี่ครับวิธีดูภาพจะมืดหน่อยเนาะเดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บนะครับ ให้ภาพสว่างจะได้มองง่ายๆนี่นะครับอ่านี่จำตะไบก้นให้ดีนะครับนี่ครับตะไบก้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับและตรงเนี้ยกลมๆเนี่ยกลมๆเนี่ยเห็นไหมครับกลมๆกลมๆเนี่ยจะเป็น ที่อุดกิ่งนะครับผมนี่ครับอุดกิ่งนะครับ นี่ครับวิธีดูนะครับก็จดจำพิมพ์อย่างที่บอกนะครับผมแล้วก็ดูธรรมชาตินะครับว่าธรรมชาติพระเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับผม ธรรมชาติของพระหล่อโบราณเนี่ยก็จะหนึ่งเลยนะครับผิวเขาจะต้องตึงนะครับผิวผิวโลหะเนี่ยจะต้องมีความตึงนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีธรรมชาติพระหล่อนะครับอ่าไอ้พวกหลุมพวกเนี้ยอ่าก็ จะเป็นธรรมชาติของเขานะครับของพระหล่อนะครับนี่ครับลองดูนะครับองค์นี้ก็จะมีความสวยงามและผิวพรรณก็จะเดิมๆนะครับ อ่ามองชัดกันไหมครับเดี๋ยวผมปรับไฟให้สักครู่นะครับโทษนะครับ อ่านี่ เห็นไหมครับพวกนี้ก็จะมีผิวพรรณที่เดิมๆดูง่ายนะครับองค์นี้ก็จะมีผิวพรรณเดิมๆดูง่ายนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมองค์อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แต่องค์นี้จะเป็นผิวน้ำทองนะครับ ผิวน้ำทองเดิมๆเนี่ยครับ องค์นี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ พิมพ์เล็กก็จะมีความสวยงามขนาดก็กำลังดีนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ครับ พวกคราบเบ้าก็ยังอยู่นะครับ เดิมๆสวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับ พวกนี้ครับ เนี่ยเขาเรียกว่าคราบขี้เบ้านะครับ อ่า นี่นะครับ นี่เส้นรอยประกบก็ยังอยู่นะครับ องค์นี้ และก้นตะไบนะครับ จำเบอร์ตะไบให้แม่นๆนะครับ เบอร์ตะไบเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เบอร์ตะไบจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ธรรมชาติพระหล่อพวกนี้นะครับ ก็จะหนึ่งเลยนะครับ ผิวเขาเนี่ยจะต้องมีความตึงนะครับ ผม ส่วนส่วนของเก๊เนี่ยผิวเขาจะค่อนข้างไม่ตึงนะครับ ผม แต่ของแท้เนี่ยผิวค่อนข้างตึงนะครับ ตึงและดูง่ายนะครับ นี่ครับ และก็โลหะเนี่ยดูความเก่าให้ได้อายุนะครับ ผม ดูความเก่าให้ได้อายุ พวกนี่ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ ความเก่าให้ได้อายุนี่ครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยครับ พวกนี้ พวกไอ้พวกเนี่ยครับ พวก อะไรนะ จะเรียกอะไร เนี่ย พวกเม็ดหูดเนี่ยตามร่องเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยมีอย่างเงี้ยจะทำให้ดูง่ายเลยนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเรียกเป็นเหมือนเม็ดหูดนะครับ เนี่ยครับ กลมๆ ตามร่องเนี่ยนะครับ มีส่วนมากเนี่ยครับ จะทำให้ดูง่ายนะครับ ผม จะทำให้ดูง่าย พวกธรรมชาติพระหล่อนะครับ ผิวเขาก็อาจจะมีตะปุ่มตะป่ำบ้างนะครับ ผม ตามธรรมชาติของพระหล่อนะครับ ผม อ่า นี่นะครับ ดูวิธีดูก็หนึ่งเลยนะครับ ดูให้ ดูให้โลหะเก่า อ่า ผิวมีความตึงนะครับ ผม นี่นะครับ ดูธรรมชาติให้ ให้ดีครับ เพราะว่าของเก๊เนี่ยลอกเลียนแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ผม อ่า เดี๋ยวผมมาดูให้แยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กเนี่ย ถ้าเราไม่มีของจริงเทียบเนี่ย แล้วเราจะแยกยังไงว่าพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า ดูที่มือนะครับ มือ มือเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า มือเขาจะเป็นประมาณนี้ ส่วนพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนมือก้ามปูเห็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ยจะมี อ่า นี่ครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ ส่วนอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ตรงจำร่องฐานนี่นะครับ เส้นร่องฐานเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่เขาจะมีเส้นร่องฐานตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ย ตรงที่นิ้วผมชี้นะครับ ส่วนพิมพ์เล็กนะครับ จะไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ เส้นร่องฐานตรงนี้จะไม่มีนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า ส่วนพิมพ์ใหญ่จะมีนะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่จะมีเส้นร่องฐานตรงนี้ ส่วนพิมพ์เล็กจะไม่มีนะครับผม วิธีการแยกนะครับ ส่วนราคาเล่นหาเนี่ย ตอนนี้พิมพ์ใหญ่ก็ราคาประมาณอยู่ที่ สี่หมื่น บวกลบขึ้นอยู่ตามความสวยนะครับ ส่วนพิมพ์เล็กก็อยู่ที่ สองหมื่น บวกลบนะครับผม อ่า ส่วนท่านใดมีเนี่ย อยากปล่อยโดยต้องการเช็คแท้เก๊ก็สามารถส่งมาหาผมได้นะครับ ที่ ไลน์ แอดนะครับ หรือว่า เฟซบุ๊ก บอย คลองสี่นะครับผมอ่านี่นะครับไลน์หรือส่งมาที่ไลน์หรือส่งมาที่เฟซก็ได้นะครับท่านใดอยากเช็คเก๊แท้หรือต้องการอยากส่งมาขายก็ยินดีรับเช่านะครับผมส่วนท่านใดที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมยังไงผมจะมาทำคลิป อีกเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ